อะไรเนี่ย ถ้าถ้าโอ้ย คนเราจะไม่ได้ถูกประเด็น ชี้แจงทุกคนอะไรเนี่ย เขาก็เปิดดูอะไร ไม่เล่นเลยนะ เก็บเลยเก็บเลย เก็บไปเก็บมาก่อน เก็บมาก่อนเก็บเก็บเก็บ เก็บ เก็บเก็บ เก็บขึ้นมาแล้ว
ไม่พูดกันเลย
ผมต้อง เดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อไปเขี่ยเล่นทำไมอ่ะ ไปหมวก มันไร้สาระมันจะดูเล่นเลย
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เป็นเซอร์ไพรส์
แนะนำตัวก่อนดี
อ่าสวัสดีครับพี่พีนะครับ
สวัสดีครับบิวกิ้นครับ
ครับผมก็วันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ไลฟ์นะครับจากพวกเราสองคนก็สำหรับคนที่ดูอยู่นะครับ ก็อย่าลืมติด แฮชแท็ก BKPP Surprise Live นะครับ
ครับผม
ก็ที่จริงวันนี้เรามาทำงานกันเนาะแต่ว่าช่วงเวลาว่างๆแป๊บหนึ่งก็เลยมา
ใช่
มานั่งคุยกับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ
เก็บไปเลยเอาไปเก็บเลย เก็บเลย แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องไปทำงานต่อ
ไปทำงานกันต่อครับผม
ใช่ โอเคพี่พี่ say hi to international fans สิ
ครับ สวัสดีครับ ครับก็ uh, for today นะครับ we we have a surprise live for all you guys นะครับ everybody uh, who are watching us now, don't forget to use the hashtag B K P P uh, surprise live นะครับ
เฮ้ยลุกขึ้นมาก่อน เฮ้ยจริงๆวันนี้ก็ตื่นเช้ามากเลยนะฮะวันที่มาถ่ายงานแล้วก็เป็นเป็นวันที่ ก็ เป็นยังไงบ้างพีพีช่วงนี้ บอก ทุกๆคนหน่อยสิ
ก็ช่วงนี้ก็ สถานการณ์โควิดนะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วย แล้วก็
ไม่ฉันถามว่าเธอน่ะเป็นยังไง ไม่ใช่ไปบอกให้ทุกคนเป็นยังไง
อ๋อ จริงๆก็ทำงานนะครับหลายวันแล้ว แล้วก็เหนื่อยๆนิดหน่อย แต่ว่าก็ก็ยังโอเคอยู่ครับ มันเป็นไง
ดีครับ ได้มาทำงาน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้พักแล้วก็กลับไป ช่วงนี้เรียนกำลังเข้มข้นก็กลับไปเรียนต่อนะนะนี่อันนี้ก็ตีอย่างนี้
And I don't wanna lose you, I'm scared to rock the boat, so I'll just keep playing pretend like we don't know what this is, 'cause we both know what this is.
คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยหัวหลุดอ่ะสมมติอ่ะหัวหลุด อย่างนี้สมมติผมหัวหลุดอย่างนี้ ผมแพ้ แต่ว่าเราจะเล่นกันทั้งหมดห้าตานะครับห้าตา
หน้าตาเหรอ
ใช่
ใช่ ใครสามในห้าเหรอ หรือว่าใครห้าก่อน
สามในห้า
สามในห้า
ใครชนะ
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าใครแพ้เนี่ย พี พี เนี่ยจะลงรูป unseen ที่ทุกคนไม่เคยเห็นลง ไอ จี ครับ
ไม่ใช
ใครแพ้สิ
่
ใครแพ้คนนั้นก็ต้องลงใครแพ้คนนั้นก็ต้องลง
ก็ใครแพ้ไงก็ก็ใครแพ้ พี พี จะลงรูปไง
ใครแพ้คนนั้นก็ต้องลง
ก็ใครแพ้ พี พี ก็ลงรูปไงถ้าฉันแพ้เธอก็ลงรูปแพ้เธอก็ลงรูปไงไม่
ก็คือใครแพ้คนนั้นจะต้อง
โอ๊ย
คนนั้นจะต้องลงรูป unseen ใน ไอ จี ตัวเองให้แฟนๆได้เห็น
ใครแพ้จะต้องลงรูป unseen ให้แฟนๆได้เห็น แล้วต้องต้องใส่แฮชแท็กไหมให้รู้ว่ามันเป็นมาจากไลฟ์นี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ต้องใส่แฮชแท็กนี้
เย้โอเคงั้นเรามาเริ่มตาแรกกันเลยนะฮะอ่ะพีพีพูดภาษาอังกฤษก่อนอธิบายอธิบายชาวต่างชาติหน่อยว่าเรากำลังจะทำอะไร
มา ไม่
อธิบายหน่อย
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่
อธิบายให้หน่อยเร็ว
ไม่
เร็วๆ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่
And พี พี will explain what we are going to do next นะครับ how how this game play อ่ะอ่ะ explain
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่
ทำไมอ่ะไม่ช่วยพูดเลย
อ่ะ
อธิบายอะไร
อธิบายอ่ะ
อ่ะภาษาไทยก็ได้
อธิบายไปแล้วว่าอธิบายไปแล้วว่า
อ่ะโอเคงั้นเรามาลองเล่นเกมให้ทุกคนดูกันเลย